อ่ะเลิศ
จริงจริง
พี่มีบ้าน
<laughs>
แล้วยังไงอีกแล้วยังไงอีก
พี่มีรางวัล
พี่มีรางวัล
เลยเหรอ
Guitar Magazine
เออ อ่ะเลิศอ่ะมาเลยนะสับเลยไหมพร้อมนะทุกคน
อ่ะ พูดถึง
เฮ้ยรอดารี่ได้ไหมอ่ะ
อ่ะ
โอเค
พี่จ๋ากับรางวัลยิ่งใหญ่เลยอันนี้สำหรับ POPULAR VOTE
มารับรางวัลเลยฮะอ่ะไปเลย
ครับผม ก็ ดีใจมากๆครับก็ขอบคุณ The Guitar Magazine ก่อนเลยครับผมสำหรับรางวัลนี้นะครับแล้วก็จริงๆดีใจมากๆที่แบบเหมือนแฟนๆอ่ะให้การ support เราแล้วก็โหวตให้เราได้รางวัลนี้ครับผมรางวัลนี้มีความหมายสำหรับพี่มากครับ
ปีที่แล้วก็ได้ปีนี้ก็ได้อีกแล้ว
ปีที่เราได้ด้วยเหรอฮะ
ปีที่แล้วเธอก็มารับรางวัลนี่ใช่ไหม
น่าจะได้จำไม่ได้ ครับผมก็ดีใจครับถ้าก็ดีใจทุกๆครั้งที่ได้รับรางวัลครับผมแล้วก็ขอบคุณแฟนๆมากกว่าครับที่โหวตให้พีได้รางวัลนี้ครับ
มันเป็นแรงผลักดันให้เราแบบมีผลงานดีๆต่อไปไหมฮะ
เป็นแน่นอนครับผมแล้วก็จริงๆแบบทุกๆงานที่เราทำที่เราตั้งใจทำอะไรเงี้ยแล้วก็เราพยายามจะทำมาตรฐานของทุกๆงานให้มันดีขึ้นดีขึ้นก็เพื่อเป็นการขอบคุณแฟนๆเนี่ยแหละครับที่ให้การ support เราแล้วก็ขอบคุณที่เห็นคุณค่าในผลงานของพีทุกๆงานครับ
เหมือนเป็นการผลักดันเพลงไทยให้แบบว่าเป็น T-Pop แบบดีขึ้นด้วยเราเป็นส่วนหนึ่งตรงนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ อาจจะเป็นแค่ส่วนเล็กๆแล้วกันครับผมยังมีพี่ๆอีกหลายคนในงานเลยศิลปินอีกหลายคนในงานที่แบบเป็นแรงผลักดันให้กับศิลปิน T-Pop ของแบบหลายๆท่านด้วยแล้วก็จริงๆพีว่า ตัวพีก็เป็นส่วนเล็กๆแล้วกันในวงการ T-Pop ครับผมก็ขอบคุณมากๆครับที่มองว่าพีเป็นแรงผลักดันแล้วก็มองว่าพีเป็น motivation ครับ
ครับมันแบบว่า เขาเรียกว่า T-Pop ปีนี้รู้สึกว่า T-Pop เราไปได้ไกลไหมรู้สึกว่าจากเมื่อก่อน
จริงๆไปได้ไกลนะครับจากประสบการณ์ที่แบบเคยไปทำงานมารู้สึกว่าแบบ เหมือนทุกๆคนก็เริ่มสนใจวงการT-Pop มากขึ้น Entertainment ไทยมากขึ้นครับผมแล้วก็จริงๆแบบอย่างได้มีโอกาสไปแบบทำงานต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็ได้มีคนฟังเพลงไทยเยอะขึ้นด้วยนะครับ
รางวัลนี้เป็นส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเพลงที่มึงออกไปนั่นแหละ
อ่า
ก็ขอบคุณแล้วกันครับผมจะตั้งใจทำเพลงให้มากขึ้นครับ
แต่เราแค่เพลงอะไรก็ฟังหมดทุกเพลงนะพี่
เออ
โพรโมตเพลงใหม่เลยได้ไหม
ได้เ
เอาสิ
เออ
ลย
เสนอตัวไปเลยจ้า
ครับผมก็ฝากเพลงเสนอตัวไปด้วยเลยนะครับผมเพิ่งปล่อยไปได้ประมาณ3-4วันครับก็สามารถไปฟังเพลงกันได้ที่สตรีมมิงทุกช่องทางครับ
ครับคอมเมนต์ก็คือแตกแบบว่าสับ
ดีใจครับดีใจเหมือนทุกๆงานที่ปล่อยออกมาแล้วแบบแฟนๆ support ก็ดีใจมากๆครับจริงๆแบบดีใจแทนพี่ๆทีมงานด้วยมากกว่าที่แบบเขาตั้งใจทำงานจริงๆแบบคนเบื้องหลังทั้งหมดอะครับที่ทำงานตรงเนี้ยอะไรเงี้ยเขาเหนื่อยมากๆแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออรางวัลเนี้ยคงแบบทำให้เขาหายเหนื่อยแล้วก็ หวังว่าทุกๆคนจะ support พีในฐานะศิลปินต่อไป
ได้รางวัลวันนี้นี่อยากเอาไปอวดใครมากที่สุดคะ
อวดใครมากที่สุดเหรอครับให้ทีมงานแล้วกันทีมงานจะได้หายเหนื่อยครับผมทุกๆคนเหนื่อยมากเพราะว่าข้างหน้าว่าเหนื่อยแล้วแต่ว่าข้างหลังก็คือเหนื่อยกว่าเขาก็ต้องไปคอยแก้ปัญหาคอยเตรียมงานคอยทำทุกๆอย่างให้พี่ครับผมก็ขอบคุณทีมงานด้วยครับ
อยากเอาไปอวดคุณบิวกิ้นด้วยไหมเพราะเขาก็เป็นคนหนึ่งที่คุณ
บิลกิ้นเหรอครับก็ขอบคุณเขาแล้วกันครับผมจริงๆจริง ที่พี่เชื่อว่าจริงๆที่พี่มาทุกวันนี้ได้ก็ส่วนหนึ่งเป็นเพราะบิวกิ้นเหมือนกัน
หายป่วยเลยไหมฮะ
อะไรนะครับ
หายป่วย
<coughs>
โอ้โห โอ๊ยโอ๊ยพีพีเท่ากับ
พี่พีการแสดง
อ๋อใครได้รางวัลหายป่วยเหรอ
โอเคเอาฝาก
ขอบคุณครับ
แฟนๆติดตามผลงานของเราต่อไปหน่อย
ได้ครับก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเพลงใหม่ที่เพิ่งปล่อยไปนะครับผมซิงเกิลใหม่นะครับเสนอตัวก็ปล่อยไปแล้วนะครับที่ YouTube Channel PPKritt Entertainment นะครับผมก็ไปดู MV กันได้แล้วก็ฟังเพลงนี้ได้ที่สตรีมมิ่งทุกช่องทางครับฝากด้วยครับ